การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน สี่ ด้าน หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง สาม มีงานทำ มีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล โรงเรียนนันทบุรีวิทยา ในพระบรมราชานุเคราะห์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน ได้น้อมนำพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ ในการบริหารจัดการการศึกษา ซึ่งเป้าหมายสำคัญในการพัฒนาผู้เรียนคือ มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม ทั้งนี้ได้มุ่งพัฒนาผู้เรียนด้านคุณธรรม จริยธรรม ให้รู้จักแยกแยะสิ่งที่ผิด สิ่งที่ถูก สิ่งชั่ว สิ่งดี เลือกปฏิบัติสิ่งที่ชอบ สิ่งที่ดีงาม เพื่อสร้างพลเมืองดีให้แก่บ้านเมือง โดยใช้นวัตกรรม N W S คนดีโมเดล ด้วยกระบวนการ พี ดี ซี เอ ซึ่งมีขั้นตอนการดำเนินงานสู่ความสำเร็จดังนี้ N Needs Assessment การประเมินความต้องการจำเป็น W Work as Team ทีมงานร่วมสร้าง S Strategic Management การบริหารเชิงกลยุทธ์ นำมาซึ่งผลลัพธ์ที่เกิดกับผู้เรียน ดังนี้ K Knowledge ความรู้ H Happiness ความสุข Head Heart Hand O Obey ความเชื่อฟัง N Neat สุภาพเรียบร้อย D Democracy ความเป็นประชาธิปไตย E Ethics จริยธรรม E Excellent ทัศนคติที่ดีงามยอดเยี่ยม กิจกรรมที่ดำเนินงานได้แก่ โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ โครงการโรงเรียนธนาคาร กิจกรรมค่ายคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมสวดมนต์หมู่สรพัญญะ กิจกรรมประกวดมารยาทไทย กิจกรรมสมาธินำสุข กิจกรรมของหายได้คืน กิจกรรมเนื่องในวันสำคัญของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสังคมและสาธารณประโยชน์ กิจกรรมเสริมสร้างวินัย ห้องเรียนสะอาด บรรยากาศร่มรื่น กิจกรรมโรงเรียนปลอดขยะ กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยและสภานักเรียน กิจกรรมสืบสานตำนานเมืองน่าน กิจกรรมส่งเสริมทักษะชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรม To be Number One กิจกรรมดนตรีกีฬาต้านยาเสพติด กิจกรรมโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ อย.น้อย โรงเรียนนันทบุรีวิทยา ในพระบรมราชานุเคราะห์ น้อมนำพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ มีการสะท้อนผลหลังการปฏิบัติกิจกรรม และนำมาต่อยอด เพื่อการพัฒนาผู้เรียนได้อย่างยั่งยืน ทำให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุด โดยได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย ส่งผลให้มีผลงานเชิงประจักษ์ และมีผลงานแห่งความภาคภูมิใจ ดังนี้ ได้รับรางวัลโครงงานคุณธรรมส่งเสริมอัตลักษณ์วิถีพุทธ ระดับประเทศ จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับมัธยมศึกษา การสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะ ประเภททีม ห้า คน ระดับภาคคณะสงฆ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเป็นตัวแทนแข่งขันระดับประเทศ รางวัลชนะเลิศ การสวดสรพัญญะ ระดับมัธยมศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากวิทยาลัยสงฆ์นครน่าน รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดบรรยายธรรม ระดับจังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลรองชนะเลิศอันดับสาม การประกวดมารยาทไทย การแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนนันทบุรีวิทยา ในพระบรมราชานุเคราะห์ จะมุ่งมั่นและร่วมกันพัฒนาผู้เรียน ด้วยการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติทั้ง สี่ ด้าน มาบริหารจัดการในสถานศึกษา เพื่อให้มีผลงานเป็นที่ประจักษ์อย่างต่อเนื่อง และยั่งยืนสืบไป